ขอสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีช่างมือใหม่ทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชวนคุยนะครับ ชวนคุยชวนทำนะครับ เป็นเกี่ยวกับเรื่อง งานพัดลมนะครับ ก็ สำหรับช่างมือใหม่นะครับ ช่างมือใหม่แล้วก็คนที่ หัดฝึกทำเกี่ยวกับด้านของพัดลมใหม่ๆนะครับ คือเรื่องสำคัญโดยเฉพาะ เกี่ยวกับเรื่องของแหวนกดบูทนี้ ส่วนมากผมก็นำเสนอคลิปในเรื่องของการใส่ตัวแหวนกดบูทนะครับ ใส่ตัวแหวนกดบูทแล้วนะครับ ว่าใส่ยังไงเทคนิคในการใส่นะครับ อันนี้เป็นแหวนกดบูทนะครับ อีก แนวหนึ่งนะครับ ที่ ช่างจะชอบนำมาเปลี่ยนนะครับ ชอบนำมาเปลี่ยนจากตัวแหวนกดบูทตัวเก่านะครับ ถ้าเป็นแหวนกดบูทตัวเก่าที่มันมากับ ทางโรงงานของมันเลยเนี่ย โดยเฉพาะเป็นยี่ห้อพวก Inmaflex หรือว่า ยี่ห้ออะไรอะบางตัวที่มันจะเป็นแหวนตัวสีดำๆแข็งๆอะ ส่วนมากช่างบางคนที่เขาเอามาทำเนี่ยเขาจะไม่ค่อยทำตัวนั้นนะครับ เพราะว่าเขากลัว นะครับ ตัวชุดกลัวกลัวชุดขอบตรงนี้มันจะแตกนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นแหวนแนวลักษณะนี้ คือมันจะทำง่ายนะครับ มันจะทำง่ายไม่เหมือนกับตัวแหวนตัวสีดำๆที่ติดกับตัวมันมานะครับ เป็นเป็นแหวนแบบนี้จะจะทำได้ง่ายกว่า และก็ให้ตัวได้ดีกว่านะครับ ในการ ในการประกอบกับคืนนะครับ และทีนี้ เรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องการใส่แหวนกดบูทนะครับ ถ้าเป็นในแนวลักษณะที่ว่า ปัญหาหนึ่งของช่างใหม่นะครับ ผมก็เคยเป็นช่างใหม่มาก่อนนะครับ ปัญหาหนึ่งคือว่าถ้าเราใส่ตัวแหวนกดบูทตัวลักษณะอย่างเงี้ยใส่เข้าไปไม่แน่นปุ๊บเนี่ย ใส่เข้าไปไม่แน่น ถ้าเราไม่ศึกษาเทคนิคในการกดหรือว่าเทคนิคในการใส่ที่ผมได้นำเสนอไปเนี่ย ปัญหาที่ตามมาคือตอนที่เราประกอบตัวชุดพัดลมเข้าไป เราจะได้ยินเสียงดังแก๊ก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 นะฮะ คือเสียงเสียงที่เกิดจากการสั่นของแหวนนะครับ เพราะว่าเราใส่แล้วแหวนหลวมนะครับ ปกติเนี่ยถ้าแหวนมัน เราใส่ได้ดีนี่คือมันจะต้องแนบสนิทชิดกับตัวนี้ แนบสนิทชิดกับตัว ตัวชุด อันนี้เป็นตัวชุด นะครับ เบ้าเบ้าเบ้าอลูมิเนียมนะครับ เบ้าเนียมตัวนี้เลยนะครับ มันต้องชิดแบบแนบสนิทเลยครับ อ่ามันถึงจะไม่เกิดเสียงดัง และอีกแนวหนึ่งที่ทำให้เกิดเสียงดังในระหว่างตอนที่ประกอบเข้าไปนั่นก็คือการตั้งระยะลุนนะครับ ระยะลุนก็คืออ่าระยะ นะครับ ระยะการให้ตัวของโรเตอร์นะครับ ระหว่างตัวโรเตอร์กับบูชนะครับ อาจจะมีการชิดมากจนเกินไปนะครับ ชิดกับไอตัว ชิดกับตัวบูชมากเกินไปนะครับ มันจะมีตัวคั่นอยู่ตัวนึงอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วมันชิดกับตัวบูชมากเกินไปนะครับ แล้วทีนี้จุดสมดุลของระยะนั้นมันไม่ได้ มันไม่ได้ระยะกันนะครับ และทีนี้นะครับ ตัวตัวทุ่นตัวเนี้ย ตัวทุ่นโรเตอร์ตัวนี้มันก็จะหาระยะนะฮะ มันจะเกิดการโช้คอย่างเงี้ย นะครับถ้าเกิดว่าเราทำในแนวลักษณะที่แบบว่า นะครับลักษณะที่แบบว่า คือทำในแนวลักษณะที่แบบชิดเกินไปนะฮะและเราไม่ได้ในระยะในตรงนี้นะครับ ทางโรง ทางโรงงานหรือว่าช่างเขาก็จะบอกว่าให้มีระยะห่างประมาณนะครับระยะรุนนะครับ จากตัว จากตัว บูทไปหาตัวนะครับ ตัว ตัวบูทเนี่ยตัวบูทบูทตัวเนี้ยบูทบูท อ่า อ่าบูท บูทตัวเนี้ย ให้ห่างกันประมาณสองมิลนะครับโดยประมาณนะครับคือให้มันมีระยะในการ ในการทำงานของมันนะครับ แล้วทีนี้ผมมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการ สำหรับคนที่อยากจะแปลงจากแบบลูกปืนนะครับแบบลูกปืนมาเป็น ไม่ใช่แบบบูทนะครับเปลี่ยนมาเป็นแบบลูกปืนนะครับ ก็ก็คงจะมีคนสนใจนะครับ ก็คือทีนี้ ในการ ที่เราจะหาระยะที่แบบว่าระยะสมดุลนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างคือเป็นของฮาตาริฮาตารินี่คือจะทำง่ายแล้วก็จะเป็นแบบที่ ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับในการจะมานำเสนอในการ ทำแบบให้ดูในแนวลักษณะอย่างนี้นะเรามาดูกันนะครับ เนี่ยผมจะให้ดูนะครับ คำว่าระยะสมดุลเป็นยังไงนะครับเนี่ยระยะสมดุลนะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่ด้วยแบบเป็นแบบลูกปืนนะครับเป็นแบบลูกปืนหรือว่าเป็นในแนวแบบ ที่เรียกกันว่า เป็นแบบบูทนะครับ ระยะที่สมดุล ที่ตัวพัดลมจะทำงานได้จะเป็นในแนวลักษณะอย่างนี้นะฮะเห็นขอบดำๆนี้ไหมครับ เนี่ยเห็นขอบดำๆนี้ไหมนี่ขอบดำๆนะครับ ขอบดำๆฝั่ง ซ้ายฝั่งขวานะครับที่ผมเอาเล็บจิกให้ดูอย่างเงี้ยเห็นไหม แล้วผมจะเทียบดูนะครับเทียบให้ดูนะครับ ว่าระยะสมดุลมันเป็นยังไงก็ จะให้ดูนะครับให้ช่างมือใหม่ให้ เอฟ ซี ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ คำว่าระยะสมดุลนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวขอบของสเตเตอร์เนี่ยจะพอดีกันกับขอบของ นะครับตรงจุดดำๆนี้พอดีเห็นไหมฮะ นี่ที่เรียกว่าระยะสมดุลที่ตัวชุดของ โรเตอร์มันจะทำงานนะครับในการสร้างกระแสแม่เหล็กนะครับ แล้วทีนี้สำหรับใครที่อยากจะทำนะครับอยากจะทำ เป็นแบบลูกปืนนะครับ ส่วนมากที่เห็นแบบง่ายๆเลยนั่นก็คือ การใช้ นะครับ การใช้ บูทเดิมนะครับตัวบูทเดิมแล้วก็ใช้ตัว แหวนรองนะครับแหวนรองแล้วก็ ใช้วิธีการกะระยะในแนวลักษณะอย่างนี้นะครับ ในการ อาจจะใช้เป็นคล้ายๆแบบเป็นแหวนนะครับเป็นแหวน แหวนรองนะครับ ใช้แหวนรองแล้วก็ใช้การกะระยะแล้วก็เล็งจากตรงจุดนี้เลยนะครับตรงนี้ทำแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าหากว่าใช้ในแนวลักษณะอย่างเงี้ยเป็นเป็นพวกแหวนเป็นอะไรพวกเนี้ย ถ้าเกิดเราใช้ไปนานๆมันมีโอกาสที่จะนะครับพอนานๆไปแหวนมันจะเกิดการกรอบนะครับมันเกี่ยวกับเรื่องการอายุใช้งานพอแหวนเริ่มเกิดการกรอบนะครับ มันก็จะเกิดการระยะหลุนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นในแนวลักษณะเราใส่เปลี่ยนเป็นแบบลูกปืนนะครับคือระยะหลุนมันจะไม่มีนะครับมันต้องแน่นนะครับถ้ามันแน่นเนี่ย ถ้ามันแน่นเนี่ยอายุการใช้งานมันจะอยู่ได้นานนะครับแล้วเราก็ไม่ต้องแกะมาบ่อยนะครับแล้วก็ รอบในการหารอบหรือว่าในการหาระยะสมดุลมันก็จะไม่ผิดเพี้ยนนะครับ นะครับ แต่ถ้าหากว่ามันมีการผิดเพี้ยนปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีส่งผลต่อตัวชุดขดลวดนะครับตัวชุดขดลวดภายในนะครับทำให้เสียสมดุลได้นะครับ แล้วทีนี้สำหรับเทคนิคในการหานะครับเทคนิคในการหา ของฮาตารินะครับในแนวลักษณะนี้ก็จะเป็น ผมก็จะพาหาในแนวลักษณะอย่างนี้นะครับ นะครับผมจะหาพามาหาในแนวลักษณะที่แบบว่า พามาหาในแนวลักษณะที่แบบว่าลักษณะที่แบบว่าสมดุลนะครับในการหาระยะสมดุลในการเปลี่ยนแบบเป็นแบบลูกปืนนะครับ ทีนี้เรามาดูของฮาตาริ ผมจะให้ดูนะครับ ระยะช่องว่างนะครับช่องว่างตัวนี้ เห็นไหม คือเราจะดูจากระยะตรงนี้นะครับค่อยๆทำความเข้าใจไปนะดูจากระยะตรงนี้นะครับ ระยะตรงนี้กับตรงนี้ด้านหน้าเนี่ย มันจะไม่เสมอกันนะครับแต่ถ้าเป็นตรงส่วนที่เป็นตรงด้านหลังนะครับ ส่วนที่เป็นของด้านหลังนะครับ ของสำหรับของฮาตารินะครับ ตรงจุดนี้กับตรงจุดนี้จะเสมอกันพอดีนะครับจะเสมอกันพอดีนะครับ แต่ตรงด้านหน้าเนี่ย ในการหาจุดสมดุลแนวแนวลักษณะอย่างเงี้ยโดยหาจากด้านนอกนี่คือ ด้านหน้าเนี่ย มันจะห่างจาก จุดตรงเนี้ยประมาณสองมิลนะครับ ด้านหน้าตรงเนี้ยตรงเบ้าหัวกะโหลกตรงเนี้ย มันจะห่างประมาณสองมิลนะครับของฮาตารินะครับถ้าใครอยากจะเปลี่ยนเป็นลูกปืน นะครับให้เราทำการติ๊ก mark ไว้ก่อนนะครับ มันจะห่างจาก ด้านหน้ามาประมาณสองมิลนะครับอันนี้ผมจะพามาทำในแนวแบบว่า วัดหาระยะทำเป็นแบบ ทำเป็นแบบ ลูกปืนนะครับ มันจะห่างห่างจากด้านหน้ามาประมาณสองมิลนะครับ ผมก็จะติ๊กไว้ประมาณนี้นะครับสองมิลนะครับเนี่ย สองมิลลิเมตรนะครับ มันจะห่างมาประมาณสองมิลนะครับ แล้วทีนี้ เรามาดูลูกปืนนะครับ ระยะ ลูกปืนนะครับลูกปืนที่เราวางโดยที่ยังไม่มีนะครับ โดยยังที่โดยที่ยังไม่มี ลูกยางที่เราใส่เข้าไปนะครับ มันจะโผล่ออกมาอีกประมาณสองมิลนะครับ ให้เราก็ขยับ ขยับจากชุดตัวชุดของ จุดที่เรามาร์กไปอีกสองมิลนะครับ สำหรับใครที่จะทำของฮาร์เตอรี่นะครับบางคนอาจจะดูแบบว่ามันเป็นยุ่งยากนะครับ เผื่อในแนวแบบว่าใครสนใจในลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือ ส่วนมากเนี่ยถ้าเราทำเป็นในแนวแบบการต่อแกนคือเราก็ต้องใช้ในแนวลักษณะอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วทีนี้มาดู แล้วทีนี้ เราก็ เราก็จะวัดจาก ระยะนะครับระยะของ ระยะจาก ตรงจุดนี้นะครับ ว่าจนมาถึงตรงจุดตรงนี้ ที่ที่ลูกยางโผล่ออกมาจาก ระหว่างลูกยางรองและลูกปืนที่โผล่ออกมานะครับ เพราะว่าลูกยางกับตัวเบ้าลูกปืนเวลาใส่เข้าไปปุ๊บมันจะเสมอกันเป๊ะนะครับ เราก็วัดจากตรงนี้มานะครับ เนี่ยจากขอบตรงนี้มา ก็ได้ประมาณ หนึ่งจุด นะครับได้เท่าไหร่ หนึ่งจุดหก เซนติเมตรนะครับ แล้วเราทีนี้เราก็มาวัดจาก หนึ่งจุดหก เซนติเมตรเราก็มาวัดจาก นะครับ วัดจากตรงเนี้ยที่ ตัว นะจากตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหม จากตรงที่ชุดตัวโรเตอร์เนี่ยมันกระทบกับตัว อลูมิเนียมตรงนี้นะครับ เราก็มาวัด เราก็มาวัดออกมานะครับคือการวางระยะลูกปืนนะครับ วางระยะลูกปืน เมื่อกี้ได้เท่าไหร่นะ หนึ่งจุดหก มิลลิเมตรเอ่อ หนึ่งจุดหก มิลลิเมตรนะครับ หนึ่งจุดหก มิลลิเมตรก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยหนึ่ง มิลลิเมตรอยู่ตรงนี้นะ หนึ่งจุดหก ประมาณนี้นะครับ นะ นะครับก็จะเป็นแนวลักษณะนี้นะครับคือเราทำด้านหน้าก่อนนะครับถ้าเราทำด้านหน้า ถ้าเราทำด้านหน้าได้เนี่ยด้านหลังนี่สบายเลยนะครับสำหรับการ กะระยะนะครับเพราะว่า ถ้าเราทำด้านหน้าเสร็จแล้วเนี่ย อ พอเราต่อแกนยึดตัวบูทแล้วเนี่ยแล้วทีนี้ด้านหลังเราค่อยมาหาที่หลังนะครับด้านหลังนี่คือจะหาได้ง่ายกว่านะครับ
ก็นะครับก็ ขอตัดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็อาจจะมีคนสงสัยว่าสำหรับบูทที่นำมาใช้กับพัดลมเป็นพวก สิบหก นิ้วนะครับ สิบหก นิ้วจะใช้เป็น เบอร์ลูกปืนประมาณไหนนะครับ เบอร์ลูกปืนที่ใช้อยู่นั่นก็คือนะครับเป็นเบอร์หกสองแปดนะครับ ใช้สำหรับแกนแปดมิลนะครับใช้สำหรับแกนแปดมิลก็คือลงท้ายด้วยแปดนะครับอ่าลงท้ายด้วยแปด หกสองลงท้ายด้วยแปดนะครับหกสองแปดนะครับ อ่าใช้กับอ่าแกนแปดมิลนะครับแกนแปดมิลนะครับ อ่าแล้วเราก็วัดวัดจากตรงนี้นะฮะวัดจากตรงนี้ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ แปดคือตรงนี้นะครับ ใช้นี้วัดก็ได้นะครับ นะ วัดด้วยสายตาก็จะได้นะครับ นะวัดด้วยสายตาก็จะได้แปดมิลนะครับ เนี่ยหกสองแปดแต่ถ้าหากว่าเป็น พัดลมสิบแปดนิ้วนะครับสิบแปดนิ้วก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ เบอร์หกสองเก้านะครับเป็นเบอร์หกสองเก้าใช่ไหม เนี่ย อ่าเป็นเบอร์หกถ้าเป็นเป็น สิบ สิบแปดนิ้วก็จะใช้อยู่ที่หกสองเก้านะครับถ้าเป็น อ่าสิบหกนิ้วก็จะใช้อยู่ที่หกสองแปดนะครับอ่าลงท้ายด้วยแปดกับลงท้ายด้วยเก้านะหกสองก็เป็นขนาดกว้างยาวของลูกปืนนะครับ <laughs> ยังไงก็อย่าไปศึกษาลึกแล้วกันนะครับจำแค่ว่าหกสองแปด หกสองเก้าก็พอนะครับ ก็ถ้าใคร สนใจเอ้ยยังคาใจกับ กับ วิชิต DIY พานำเสนอแนวลักษณะอย่างนี้ครับก็ ถ้าหากถึงสามสิบไลค์นะครับ <laughs> รอบนี้ขอพาเล่นเกมหน่อย ถ้าหากว่ายอดไลค์ถึงสามสิบไลค์นะครับ ผมจะมาทำการนะครับทำการ สาธิตวิธีการเปลี่ยนเป็นแบบลูกปืนโดยใช้การต่อแกนให้ดูนะครับว่า ทำแนวลักษณะยังไงนะครับถ้าเกิดว่าพูดเป็นแนวลักษณะอย่างนี้พาทำแนวลักษณะนี้ทฤษฎีเนี่ย ถ้าพาไปเรื่อยๆมันจะยาวนะครับก็บางคนก็อาจจะไม่ชอบอาจจะอยากจะให้พาปฏิบัติเลยนะให้พาทำในแนวปฏิบัติเลยนะครับ อขอสามสิบไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะพามา พามาทำแนวทางที่ผมนำเสนอเบื้องต้นเมื่อกี้เนี้ยให้ดูกันนะครับว่าทำยังไงนะครับผม อ่ะก็ถึงสามสิบไลค์เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะนะครับผมจะมาทำให้ดูนะครับผมก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ